ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ว่องวิริยะหรือกุมารแพทย์ เพียรศักดิ์แซ่ว่องค่ะ
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and dead of auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we take a cup of kindness yet for auld lang syne. We two have run around, slope and pick a daisy's vine. We take a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we take a cup of kindness yet for auld lang syne. มีความรักความสามัคคีกลมเกลียวจึงมีแสงเทียน เมื่อแสงเทียนส่องแสงธรรม จึงคอยค้ำจุนแผ่นดินอุบลราชธานี ให้เป็นแผ่นดินที่น่าอยู่ด้วยความรักและความสามัคคีของทุกๆคนนะครับ อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี รวมดวงใจไทยทุกคนสู่อุบลราชธานียนแสงสีแห่งอารยธรรม งามล้ำเทียนพรรษาที่เหล่าบรรพชนได้สืบสานผ่านกาลเวลามา 123 ปี ใต้ร่มพระบารมีเทียนพรรษาอุบลแห่งนี้ยังส่องแสงสว่างสวยงามเพื่อเทิดไท้องค์ราชัน เนื่องในวโรกาสที่พระองค์มีพระชนมายุครบ 72 พรรษา ทศมราชา พระเมตตาประชาราชข้าพระบาทขอน้อมถวายพระพรชัยน้อมนำพระราโชวาทสืบสานต่อยอดให้สมดั่งพระปณิธาน ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญเป็นมิ่งขวัญชาวไทยสืบไป ณโอกาสนี้ขอเชิญเข้าสู่บรรยากาศม่วนซื่นโฮแซลพบกับผู้นำหลักบ้านหลักเมือง ผู้ที่คอยสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอุบลราชธานี ขอเชิญพบกับนักร้องสาวผู้เป็นตาหักนะครับ พบกับรองทรงลักษณ์วรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ขอบคุณคุณหมอเพียรศักดิ์แซ่หว่องนะคะ รางวัลยามาฮ่าอวอร์ดค่ะกุมารแพทย์นะคะ
โอ้ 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 ละนอ โอ้ ละฟ้าเอ๋ยฟ้าสีแลแล หอมดอกแค่ยามคำคำเออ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  ละฟ้า อำทำตะเวนตกคำคอย น้องลอยเล่น แม่นบังเบิน แม่นบังเบิน โอ้ โอ้ ลานา
ซอฟต์พาวเวอร์เมืองอุบลค่ะ สาวหมอลำเป็นตาหักทรงลักษณ์วรภัยค่ะ และก็อยู่บนหลังคานะคะ ครูสลบค่ะ ท่านร สำเริงม่วงสังและมากับรถอีแต๊กนะคะ
ฝั่งโขงเมื่อยามคำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแทนผู้ใดเว้าวอนอ่อนคำหักเหมือนอายเรียกเอิน ตีกองน้ำเพลิดเพลินตุ่มเตือนระวังเวินแววมา ขอฝากสำเนียงนี้ลอยลอง ต้องลอยไปทั่วธารา สะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยล่องมาหาน้องอยู่แค่ ตีกองน้ำผู้ดังมาตุ้มเตินตุ้มเตอแต่ระวังวันเตอเตินตุ้มเตอแต่ระวังวันเตอเตินตีบา
อันนี้รองผู้ว่าเหรอ ไทยมาก
ทยาวๆที่ข่าวผู้เยินเยินผู้ตีเอินใส่แฟนคิว
รองผู้ว่าทั้งร้องเพลงทั้งเต้นนะ
แลนแคนขันบอแมนแฟนไทยคิวแลนแคนขันบอแมนแฟนไทยให้เจ้าไม้มาหาอวยตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ มีคู่ซ้อนนั้นเคียงเราไปก็ลืมว่าเกิดจากใดใจเจ้าบ่ห่วงนางพัว ดอกนางผู้สร้างน้ำคำพัว ดอกนางผู้สร้างน้ำคำมวยผมดกผู้กกผมดังสิโอลำมาลงก่อนลงก่อนมาลงก่อนก่อน ลำลำก่อนงามงอนมาก่อนกันก่อน ลำลำก่อนงามงอนมาก่อนกันนา ลีลาเหมือนดังห้องหานอีสานลำเพลินอรชร อีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอน
ทำถึงอีกแล้ว นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดอุบลราชธานี
ต่อไปนะคะพบกับนักร้องเสียงบเลิดเถิดเทิงสำเริงม่วงสังค่ะ
อุ้ยฉายานักร้องเพิ่น ขอบคุณนักร้องสาวน้อยหน้าตาเป็นตาฮักทรงลักษณ์วรภัย เออ เออ
memory เต็มว่ะ
รูปรอก็ ลำวงลำวงสารวัน โลกโลกโลก สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นก่อนสารวันเอ้ย ลุกขึ้นแล้วไอ้ขอเว้าสาวผ่านบ้านเจ้านั้นอยู่ที่ใส่ลูกสาวไผ่ใจผู้งามปานแป้งทองพวงแก้มสีชมพูองต้องพี่ขอฝากหักน้องขอได้บ่ละนาง สารวันเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้าสารวัน สารวันนั่งลงนั่งลงนั่งลงสารวัน สารวันนอนลาบ
นอนนะ
นอนลาบนอนลาบสารวัน
เอาจริงดิ
สารวันลุกนั่ง ลุกนั่งลุกนั่งสารวัน สารวันลุกขึ้น
ลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน สารวันเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าก่อนสารวัน เดินหน้าแล้วกาน้องนั้นต้อยตาผู้สาวลักน้อยลอยหน้าต่อไป ลำไกลๆใจจะขาดร้อนร้อนอ่อนละช้อนเตบางตาค้างไปดงดอน สารวันถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลังสารวัน สารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวันถอยหลังก่อนสารวัน ถอยหลังแล้วขอเชิญลำก่อนเชิญแม่เชิญพ่อละมามวนนำกันสารวันดีลำขึ้นลำลง ถอยหลังแล้วก็ถอยหน้าถอยหลังก็พอระวังก็เอวเคล็ดดอกอ้อย พบกับนักร้องเสียงเด็ด สมเพชรไส้สะโค
ฉายา